สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมต้าดิ่งฮิงนะครับ ก็วันนี้เดินทางกลับบ้านกันนะฮะเช่นเคยนะครับ วันนี้เลิกงานค่อนข้างเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เกือบ 5:30 ได้แล้วนะครับ วันนี้ เลิกงานถือว่าวันนี้เลิกงานค่อนข้างช้านะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่โชคดีที่ฝนไม่ตกนะครับ คือคลิปนี้ไม่ค่อยได้อัดเลยนะฮะเพราะว่าฝนตกทุกเย็นเลยนะครับ บางวันนี่ตกทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ ตกทั้งวันนะครับ เพิ่งจะมีวันนี้แหละครับ ที่อากาศค่อนข้างดีหน่อยนะครับ อาจจะครึ้มๆนิดๆแต่ก็โชคดีที่ไม่ตกนะครับรถนี่คือไม่ต้องล้างอ่ะคือถ้าล้างยังไงก็ คลักอยู่ดีครับ ยังไงก็เลอะเทอะอยู่ดี วันนี้ก็กลับกับพี่ชายนะครับ พี่ชายก็ ขี่รถนะครับ ตามหลังมานะฮะ ก็ฝึกงานอยู่ที่เดียวกันนะครับ กับพี่ชายนะครับผม เรื่องของเรื่องก็คือคลิปนี้ก็อยากจะลอง test GPS นะครับ ลอง test ไมล์ GPS ของ GoPro ดูนะครับ ว่ามันแข็งไหม นะครับ รู้สึกว่าเหมือนมันจะแข็งๆยังไงไม่รู้นะ นี่ก็เลยลองดูนะครับ ก็สำหรับบางคนที่มี GoPro นะครับ GoPro 5 นะขึ้นไปนะ ถ้าเกิดจะเปิด GPS นะฮะก็ เปิดทิ้งนะครับ มันอาจจะไม่ติดทันทีนะครับ ต้องรอให้มันขึ้นเป็นรูปสัญญาณ GPS สีขาวๆก่อนนะครับ มันถึงจะใช้ได้นะ ทางนี้ก็ค่อนข้างชุลมุนนิดนึง มันยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็ติดติดขัดขัดนิดนึงแถวนี้นะครับ อาจจะขยายถนนนิดหน่อยนะครับ แต่หลักๆคือน่าจะทำเกี่ยวกับท่อระบายน้ำนะ ฟุตบาทแล้วก็ท่อระบายน้ำนะครับ เพราะว่าแถวนี้เนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันชอบขัง นะครับ โอเค มาต่อยาวๆครับผม กับเพื่อนมันรู้สึกสบายใจมากกว่านะครับ ก็ตอนนี้รถก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่หลักๆที่จะทำก็คือจะติดไฟนะครับติดไฟสปอตไลท์นะครับ เพราะว่าเลิกงานเย็นนี่แหละครับก็จะติดไฟสปอตไลท์ซะหน่อยนะครับ สั่งมา2ตัวแต่ว่าอาจจะติดแค่ตัวเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวดูก่อน เมื่อวานก็ลอง test ดูแล้วนะลองต่อ test ดูแล้วก็ โหไฟสว่างจัดนะครับแต่ตาต้องกดต่ำๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะต่อนะครับลองต่อดูก่อน เพราะว่ายังไม่เคยลองต่อเลยนะ แล้วเดี๋ยวซื้อมาอีกชุดหนึ่งไว้ต่อป้าหนิมนะครับแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ขอลองต่อเล่นๆดูก่อน ก็อย่างที่บอกไปนะฮะคลิปนี้ก็ลอง GPS นะว่า มันแข็งไหม เนี่ยตอนนี้หน้าไมล์ประมาณ60นะครับ ไม่รู้ว่า GPS เนี่ยมันจะเท่าไหร่นะ ก็เข้าไปดูกัน ผมว่าน่าจะแข็งอยู่แล้วล่ะแต่จะแข็งมากขนาดไหนนะก็ต้องไปลองดูกัน ก่อนหน้านี้ก็เคยลองวัดเล่นๆดูนะครับมันรู้สึกมันเพี้ยนอ่ะนะ เพราะว่ารถนี่วิ่งไปเป็นร้อยนะแต่ว่า ไมล์ GPS มันแค่40-50ผมว่ามันแปลกๆละนะ อาจจะเพี้ยนๆน่ะ ก็เลยจะมาลองให้มันหายสงสัยนะครับ ว่ามันแข็งมากขนาดไหน เอาให้หายข้องใจไป ก็ป้าหนิมก็ไม่ได้พามาเลยนะไม่ได้ขี่มาเลยครับนายธิดานะฮะ4-900อ่ะ ฝนตกอ่ะทุกวันเลยนะครับผมก็ไม่อยากจะเอามา ไว้เดี๋ยวให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับเอาไว้ฝนมันเลิกตกก่อนมันเหมือนช่วงนี้มันพายุเข้าหรืออะไรสักอย่างครับ มรสุมมันใกล้จะออกพรรษาแล้วครับมันก็ประมาณนี้แหละฝนชอบตกเวลาใกล้ออกพรรษาไม่รู้เป็นไร ไว้เดี๋ยว อากาศดีๆนะ ก็จะขี่มา ทำงานเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามีคนทักมาเยอะนะ เกี่ยวกับป้าหนิมหรือว่า Honda C900 นะครับ ก็อยากให้ผมเอาออกมาขี่บ่อยๆนะครับ ทุกวันนี้เนี่ย แม่ผมก็เอาไปใช้ทุกวันนะครับป้าหนิมเนี่ยเอาไปใช้ขี่ไปทำงานทุกวันเลย นะครับ เพราะว่าทำงานไม่ได้ไกลบ้านมากนักนะครับก็แม่ผมก็เอาไปใช้งานนะครับ ก็ถือว่าใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ซึ่งวันก่อนนี้ผมก็เอาป้าหนิมไปตัดหญ้าให้วัวนะครับขนหญ้าให้วัว ก็ใช้งานทุกวันนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รถเก่าอ่ะถ้าเราดูแลดีๆนะครับมันก็ทนนะครับ ใช้ได้นานนะครับแต่ถ้าเราไปตะบี้ตะบันบิดนะครับอัดมันอะไรเงี้ยมันก็ไปไวนะครับรถอ่ะ อย่าว่าแต่รถเก่าเลย รถใหม่ถ้าเราอัดแรงๆทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็สึกหรอนะครับสึกหรอไปตามกาลเวลาแหละ ฉะนั้นก็ใช้ก็ถนอมถนอมหน่อยนะครับผม วันนี้ก็กลับบ้านช้าเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ชุดสเตอร์อะไรยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ไม่มีเวลาเลยนะฮะช่วงนี้ เสาร์อาทิตย์ก็นะเรียน เวลาโคตรจะน้อยอ่ะ ก็อย่างว่าครับทำไงได้นะ เขาก็จอดรอไฟแดงซะ ไม่กล้าให้เลี้ยวเลยนะ ปฏิโท ไปเราก็ ดันกลับบ้านกันยาวๆ หนทางยังอีกยาวไกล ตั้งแต่โควิดมานี่สวนสัตว์ก็ปิดยาวเลย นะครับ หรือว่าดีไหมก็ดีนะคนไม่ได้ไม่ไปรบกวนสัตว์มากครับ โควิดมานี่อะไรก็แย่ไปหมด การใช้ชีวิตประจำวันยังแย่เลยครับเพราะต้องใส่แมสอยู่ตลอด ไม่ใช่ว่าไมค์GPS ดับไปแล้วนะเป็นเรื่องเลย จะลองอัดดูไหมว่า ถ้าลองอัดเร็วๆเงี้ยขี่เร็วๆดูดิว่า ไมค์มันจะจับทันไหม นี่ขนาดขี่ช้าๆนะเรื่อยๆนะกลัวไมค์ GPS มันจับไม่ทัน โถ่เอ้ย กูเนาะ หมาอยากดังนี่นะ <laughs> ปั่นจริงๆ ลองอัดดูครับว่า ไมค์ GPS มันจะเป็นยังไง โอเคนะไมค์เป็นหน้าไมค์เป็นไงไม่รู้นะ เราลองดูนะครับว่าตรงเปล่า โอเคนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็มาลอง test นะครับไมค์ GPS GoPro เล่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ